พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เราก็มาเรียนออนไลน์กันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเริ่มด้วยการขอดุอา นะครับพร้อมกัน ยกมือขึ้น ร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين มาชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวบทเรียนของเราวันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับชั้นอนุบาล2นะครับเราก็ยังอยู่ในซูเราะห์อัลมาอูนใกล้จะจบแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามา ทบทวนซูเราะห์ อัล เกาซัรใช่ไหมอัลเกาซัรพร้อมกันหนึ่งรอบนะครับพร้อมความหมายนะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر แท้จริงเราได้ประทานอันเกาซัดแก่เจ้าแล้วดังนั้นเจ้าจงละหมาดเพื่อพระเจ้าของเจ้าและจงเชื่อสัตว์พีแท้จริงศัตรูของเจ้านั้นเขาเป็นผู้ถูกตัดขาด อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเดี๋ยวซูเราะห์อันมาอูนคุณครูอ่านให้ฟังหนึ่งรอบเลยนะครับทั้งซูเราะห์เลยนะฟังคุณครูนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อเนาะอินชาอัลลอฮ์โอเคครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ศอดะกัลลอฮุลอะซีมเดี๋ยวเราไปดูอายะต่อไปกันเลยนะครับไป นะครับตะกี้คุณครูก็ได้อ่านไปทั้งซูเราะห์ให้นักเรียนฟังแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบนี้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับทบทวนนะครับตั้งแต่อายะที่1ถึงอายะที่5นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين فويل الذين هم عن صلاتهم ساهون
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเดี๋ยวมาดูอายะที่6นะครับ อายะที่6นะครับไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะครับ อัลลซีนะฮุม
الذين هم
เอาใหม่นะครับอัลลซีนะฮุม
الذين هم
อัลลซีนะฮุม
الذين هم
ยุรออูน
يراءون
ยุรออูน
يراءون.
อัลลซีนะฮุม
الذين هم
ยุรออูน
يراءون.
เอาใหม่นะครับอัลลซีนะฮุม
الذين هم
ยุรออูน
يراءون.
รอต้องยาวนะครับ อัลลซีนะฮุม
الذين هم
ยุรออูน
يراءون.
มาชาอัลลอฮ์นะครับ ไม่ยาวเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะต้องรวมวรรคนะ อายะที่6ทั้งอายะเลยนะครับลองดูนะครับ อัลลซีนะฮุมยุรออูน
الذين هم يراءون.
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 มาชาอัลลอฮ์นะครับ สั้นนิดเดียวนะแต่ว่าตรงนี้ยาวนะครับเดี๋ยวลองอ่าน ไปพร้อมกับคุณครูนะครับลองดูนะ อัลลซีนะฮุมยุรออูน อัลลซีนะฮุมยุรออูน อัลลซีนะฮุมยุรอ الذين هم يراءون الذين هم يراءون มาชาอัลลอฮ์นะครับ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวลองอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะครับอายะที่1 ถึง 6เลยนะลองดูนะครับأرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون. ทำแล้วนะครับเราก็ได้อายะที่1 ถึง 6แล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราก็เหลือแค่อายะเดียวเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็มาทวนอายะที่6ให้คล่องอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะได้จบในอายะที่7นะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูอักษรกันต่อนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะนักเรียน วันนี้กากามาแล้ว กากาจะมาอ่านกับนักเรียนนะคะ คุณครูโนรุตตีนอยู่ไหน
มาแล้วครับ อ้าวว่าไงกากา
สบายดีค่ะคุณครู วันนี้เด็กๆจะเรียนอะไรกันล่ะคะ
อ๋อ เดี๋ยวกากาดูนะเด็กๆเขาขึ้นสระอี้กันแล้ว
ฮะสระอี้ ที่เป็นหนึ่งขีดอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ นะหนึ่งขีดอยู่ข้างๆนะครับกากาเดี๋ยวกากาดูนะตอนนี้คุณครูเอาอลิฟ สระอากับบาสระอีมาอยู่คู่กันแล้ว
ใช่แล้วค่ะคุณครูแล้วเราจะอ่านกันยังไงคะเนี่ย
อ๋อได้อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเอามาทั้งอากับอีเลยนะแล้วก็เดี๋ยวมาสะกดแล้วก็รวมกันทีเดียวนะอ่ะคุณครูยกตัวอย่างมาตัวแรกนะอลิฟอา อา
อลิฟอาอา
ใช่ทีนี้บามีสระอีนะ บาอีบี
บาอีบี
นะทีนี้ครูก็จะรวมจับคู่กัน อา บี
อาบี เข้าใจแล้วค่ะคุณครู อ่านทีหนึ่งสองตัวเลยเหรอคะ
ใช่แล้วนะคุณครูจะจับคู่มา สองตัวเลยนะครับครูยกตัวอย่างอลิฟอาอาบาอีบี อาบี อาบี อาบี
กากาก็อ่านได้ ฟังกากานะเพื่อนๆ กออากา
อะไรหรอกออาก้าอะไร
เฮ้ล้อเล่นอลิฟอาอา บาอา บา
ไม่ใช่บาอาดูดีๆสระเขาอยู่ข้างล่าง
อาบาบา บาอะไรอ่ะ
โอ้ยตะกี้อ่านให้ฟังแล้วอะกากาไม่ฟังเลย
อย่าขอนึกก่อนเพื่อนๆช่วยตอบหน่อยบาอะไรนะ นึกไม่ออกเพื่อนๆบอกหน่อย
เพื่อนๆเขาบอกแล้วไงบาอีบี
อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวกาก้าจะอ่านใหม่นะคะ บาอีบี
เก่งมากจำไว้นะสระอยู่ข้างล่างเป็นสระอีนะรวมก็เป็นอาบี
อาบี
ถูกต้องแล้วครูลองเปลี่ยนตัวนะ
คุณครูเปลี่ยนตัวแล้ว
ใช่แล้วคุณครูเปลี่ยนตัวแล้วนะครูเอาบามาไว้นี่เป็นสระอานะสะกดบาอาบา
บาอาบาเพื่อนๆสะกดไปพร้อมกากาเลยนะคะตามคุณครู
ใช่ใช่ถูกแหมครูกำลังจะพูดเลยกากาไม่แย่งครูพูดอีก
เฮ้รู้อ่ะครูจะพูด
โอเค ตาอีตี
ตาอีตี
บ้าตี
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 เก่งมากเลยครับ ไม่ยากนะตัวตาสระอีก็เป็นตี้นะครับ นี่ทวนเป็นคู่นะครับเดี๋ยวครูเปลี่ยนตัวใหม่นะ
ค่ะคุณครู
มานะย้ายตามาสระอาและใส่ตัวซาสระอีเพิ่มไปสะกดตามครูนะครับตาอาตา
ตาอาตา
ซาอีซี
ซาอีซี
ตาซี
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 ถูกต้องนะครับตัวซาพอเป็นสระอีก็เป็นซีนะครับซี เปลี่ยนตัววนไป ตัวซามานี่ตัวจีมาใหม่นะครับสะกดตามคุณครูนะครับ นักเรียนกากาด้วยนะ
ค่ะ
ซาอาซา
ซาอาซา
จีมอีจี
ยีมอีจี
ซาจี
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 นะครับ ตัวจีมพอเป็นสระอีอ่านจีจีนะครับจีจีนะครับซาจี ซาจี ซาจีเดี๋ยวครูเปลี่ยนตัวนะครับ นะครับคุณครูเอาตัวจีมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ตัวจีมนะครับ จีมอาจา
ยีมอาจา
ฮาอีฮี
ฮาอีฮี
จาฮี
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 เก่งมากเลยนะครับ ตัวฮาพอเป็นสระอีฮีฮีฮีนะครับ วนไป อีกตัวหนึ่งสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวคอนะครูย้ายตัวฮามานี่แล้วนะครับ และเอาตัวคอสระอีนะครับ เดี๋ยวสะกดตามครูใหม่นะครับฮาอาฮา
ฮาอาฮา
คออีคี
คออีคี
ฮาคี
ฮาคี
ฮาฮาฮาคี
ฮาคี
เก่งมากครับนะเพราะฉะนั้นตัวคอเป็นสระอีคออีคีคออีคีคออีคีนะครับห้าคี
ห้าคี
ห้าคี
ห้าคี อ๋อคุณครูมาถึงตัวคอเลยเหรอครับ
ใช่แล้วนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเพื่อนๆก็อ่านถึงตัวคอกันเลยนะ
อ๋อเพื่อนๆเก่งจังเลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวกากาต้องไปฝึกแล้ว เดี๋ยวไปชวนกิกี้ด้วยกิกี้ไปไหนก็ไม่รู้ นะ เดี๋ยวไปชวนกิกี้เดี๋ยวไปเล่าให้กิกี้ฟังดีกว่าว่า วันนี้เพื่อนๆอ่านตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ว่าอ่านตัวอะไรบ้าง แล้วก็ไปซ้อมกันมานะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาแข่งกันดีกว่า เดี๋ยวกาก้าไปซ้อมก่อนนะอาลีฟอีอีบาอีบี ฮาอีฮีคออีคีเอ๊ะ เราหายไปไหนอีกตั้งหลายตัว ไปซ้อมก่อนนะ
อ้าวไปแล้วกากาไปแล้วนะแล้วเรียนก็ไปซ้อมมาทั้งหมดนะครับคุณครูเอาอาลิฟถึงตัวคอนะครับ กับสระอีนะครับ วันนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เก่งมากเลย อัลฮัมดุลิลลาห์ครับก็จบไปแล้วนะครับ อนุบาล 2 วันนี้เราก็ มาอันมาอูในช่วงท้ายของซูเราะห์แล้วนะครับใกล้จะจบแล้ว แล้วคุณครูก็ทวนอลิฟถึงตัวคอที่เป็นสระอีนะครับ โดยจับคู่กับตัวที่เป็นสระอานะครับ ลองไปฝึกมานะ ก็คืออลิฟอีอีบาอี บีตาอี ตี ซาอี ซี จิมอี จีฮาอี ฮีคออี คี อินชาอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาเล่นเกมกันในครั้งหน้านะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยกมือขึ้นอัลลอฮุมมะรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามัวะนูรวะฮุดะวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบะลอาลามีน ญะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
มาได้ไงเนี่ย